ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับเราสามารถทำการถอนเงินได้นะครับตั้งแต่ 10 บาทถึง 500 บาทเลยนะครับในการถอนเงินใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถกดค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีการเสียเงินนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปเกมนี้เลยใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยสำหรับใครที่สมัครไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนนะครับตั้งแต่ด้านบนซ้ายมือลงมาด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับตัวเพชรสีแดงนะครับก็คือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน Truemoney Wallet ในการทำตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้ว่าคะแนนของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้าง 1 คือการเล่นเกม 2 คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นประวัติคะแนนของเราให้ดูนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับก็คือการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนเพชรสีแดงของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเข้า Truemoney Wallet ถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่จำนวน 10 บาท ก็คือขั้นต่ำในการแลกซึ่งจำนวน 10 บาทเนี่ยมันจะแลกได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับไม่สามารถแลกได้หลายครั้งเนาะพอเราแลกจำนวน 10 บาทไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนที่จำนวน 20 50 200 แล้วก็ 500 บาท 1 วันนะครับเราสามารถแลกได้โดยที่ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับแล้วก็ยอดเงินเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดในการแลกเนาะสมมุติว่าเรามียอดเงินอยู่ที่ 100 บาท ซึ่งรายการ 100 บาทเนี่ยมันไม่มีเราสามารถเลือกเป็นรายการ 25 ครั้งก็ได้หรือว่าจะแลกเป็น 50 บาท 2 ครั้งก็ได้เหมือนกันสมมุติเราต้องการแลกเงินที่ 1,000 บาท ถ้าเรามียอดเงิน 1,000 บาท แล้วก็กดเลือกรายการ 500 บาทเนี่ย2ครั้งได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถแลกได้เลยเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนาะที่ผมจะทำการแลกเนี่ยผมจะแลกไปที่รายการ 200 นะครับแต่ว่าจำนวนเพชรเนี่ยมันยังขาดอยู่นะครับยังไม่ครบเนาะขาดอีกประมาณ 400 กว่าคะแนนเดี๋ยวต้องเก็บให้ครบก่อนเดี๋ยวจะมาแลกในคลิปถัดไปนะครับต่อมานะครับวิธีการหา คะแนนตรงนี้เนี่ยเขามีให้เราทำด้วยเนาะเล่นเพื่อสร้างรายได้จากเว็บไซต์ของ Time War เราสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของเขาได้นะครับมันก็จะมีการทำคะแนนนะครับโดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ของก่อนนะครับมันจะมีการคลิกในส่วนของโฆษณาผ่านเว็บไซต์ต่างๆการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการเงินของเราเนาะจำนวน50 บาทนะครับที่เราเคยแลกไปก่อนหน้านี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเลข12ด้านบนขวามือเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตั๋วนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมวิธีการหาตั๋วนะครับเขาแบ่งเป็น3วิธี 1 คือการรับชมคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ2คือการเล่นเกมนะครับอย่างน้อย1เพชรนะครับเราจะได้รับ1ตั๋วแล้วก็การรับฟรีตรงนี้นะครับสามารถกดรับได้เลยประมาณนี้นะครับต่อไป3ขีดด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าบัญชีของเราก็คือชื่อบัญชีสามารถกดออกจากระบบได้นะต่อไปด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปจอยเกมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมที่เราสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจเพิ่มได้ตรงนี้เราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนถึงเราจะทำในส่วนของเพชรได้เนาะก็กด Play นะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนั่นเองต่อไปนะครับก็คือการเชิญนะครับการเชิญเนี่ยเราสามารถทำการเชิญหรือว่าโปรโมทแอปได้ตามช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยกดเชิญทันทีนะครับมันก็จะแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทหรือว่าแนะนำต่อได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำถ้าเราไม่ทำการเชิญเพื่อนเราก็สามารถแลกเงินได้ปกติเหมือนเดิมไม่มีผลในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญนะครับในการถอนเงินเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของรหัสอ้างอิงของเราคือว่าเราสามารถใช้รหัสโค้ดนี้ในการแนะนำให้เขากรอกรหัสโค้ดของเราได้วิธีการรับ100เพชรนะครับต้องให้เขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำกรอกรหัสอ้างอิงทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนจากการเล่นเกมหรือว่าเว็บไซต์ของ Time War เราจะได้รับ100คะแนนและก็รับคะแนนได้โดยที่ไม่จำกัดเลยก็คือจะได้รับ 30% ของคะแนนของเพื่อนทั้งหมดนะครับอันนี้คือการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับสามารถไปทำเพิ่มเติมได้เลยต่อมาในส่วนของการ์ดนะครับผมตัวการ์ดเนี่ยก็คือเราจะได้รับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพเนาะเราสามารถสะสมการ์ดตรงนี้ในการเปิดกล่องในการรับเพชรเพิ่มได้นะครับผมก็ดูตรงนี้เลยนะครับว่าเรายังขาดอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอาหาร1นะครับขาดไป6รูปภาพแล้วก็เป็นรูปในเมืองนะครับขาดไปอีก2รูปภาพเนาะถึงจะเปิดกล่องได้แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงคู่กันเนี่ยขาดไปอีก2รูปเนาะถึงจะได้รับ50เพชรแล้วก็มาดูได้เลยนะครับประมาณนี้ต่อไปวิธีการเล่นเกมนะครับเล่นอย่างไรนะครับก็สังเกตตรงนี้จะมีรูปนะครับเป็นรูปภาพที่ยังขาดช่องว่างอยู่ในการเลือกนะครับแล้วก็มากดเลือกรูปภาพให้ถูกต้องนะครับผมว่ารูปเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็กดเลือกให้มันถูกนะครับผมก็สังเกตดูในรูปสี่เหลี่ยมเนาะว่ามันขาดอะไรไป แล้วก็กดเลือกให้มันถูกนะครับถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะขึ้นกากบาทแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมเลือกผิดไปเนาะต่อไปรูปสุดท้ายนะครับแล้วก็มาเลือกโอเคนะครับถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับคุณเพิ่งเปิดกล่องใหม่นะครับมันก็จะมีรูปภาพให้เราไปสะสมเพื่อที่จะทำการเปิดกล่องเพิ่มนะครับก็จะได้รับเพชรด้วยนะโอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับการเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับผมก็ทำตามแต่ละเมนูได้เลยถ้าหากว่าเราอยากจะมีคะแนนหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปกดเชิญเพื่อนได้นะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นอีก1คลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมอยากจะถอนที่รายการ200 บาทนะครับผมคะแนนเนี่ยขาดอีกแค่400 กว่าคะแนนน่าจะได้แล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยสำหรับใครที่สมัครไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนนะครับตั้งแต่ด้านบนซ้ายมือลงมาด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับตัวเพชรสีแดงนะครับก็คือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน Truemoney Wallet ในการทำตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้ว่าคะแนนของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้าง 1 คือการเล่นเกม 2 คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นประวัติคะแนนของเราให้ดูนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับก็คือการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนเพชรสีแดงของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเข้า Truemoney Wallet ถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่จำนวน10 บาทก็คือขั้นต่ำในการแลกซึ่งจำนวน10 บาทเนี่ยมันจะแลกได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับไม่สามารถแลกได้หลายครั้งเนาะพอเราแลกจำนวน10 บาทไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนที่จำนวน20 50 200 และก็500 บาท1วันนะครับเราสามารถแลกได้โดยที่ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับแล้วก็ยอดเงินเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดในการแลกเนาะสมมุติว่าเรามียอดเงินอยู่ที่100 บาทซึ่งรายการ100 บาทเนี่ยมันไม่มีเราสามารถเลือกเป็นรายการ25 ครั้งก็ได้หรือว่าจะแลกเป็น50 บาท2ครั้งก็ได้เหมือนกันสมมุติเราต้องการแลกเงินที่ 1,000 บาทถ้าเรามียอดเงิน 1,000 บาทแล้วก็กดเลือกรายการ500 บาทเนี่ย2ครั้งได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถแลกได้เลยเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนาะที่ผมจะทำการแลกเนี่ยผมจะแลกไปที่รายการ200นะครับแต่ว่าจำนวนเพชรเนี่ยมันยังขาดอยู่นะครับยังไม่ครบเนาะขาดอีกประมาณ400กว่าคะแนนเดี๋ยวต้องเก็บให้ครบก่อนเดี๋ยวจะมาแลกในคลิปถัดไปนะครับต่อมานะครับวิธีการหา คะแนนตรงนี้เนี่ยเขามีให้เราทำด้วยเนาะเล่นเพื่อสร้างรายได้จากเว็บไซต์ของ Time War เราสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของเขาได้นะครับมันก็จะมีการทำคะแนนนะครับโดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ของก่อนนะครับมันจะมีการคลิกในส่วนของโฆษณาผ่านเว็บไซต์ต่างๆการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการเงินของเราเนาะจำนวน50 บาทนะครับที่เราเคยแลกไปก่อนหน้านี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเลข12ด้านบนขวามือเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตั๋วนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมวิธีการหาตั๋วนะครับเขาแบ่งเป็น3วิธี1คือการรับชมคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ2คือการเล่นเกมนะครับอย่างน้อย1เพชรนะครับเราจะได้รับ1ตั๋วและก็การรับฟรีตรงนี้นะครับสามารถกดรับได้เลยประมาณนี้นะครับต่อไป3ขีดด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าบัญชีของเราก็คือชื่อบัญชีสามารถกดออกจากระบบได้นะต่อไปด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปจอยเกมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมที่เราสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจเพิ่มได้ตรงนี้เราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนถึงเราจะทำในส่วนของเพชรได้เนาะก็กด Play นะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนั่นเองต่อไปนะครับก็คือการเชิญนะครับการเชิญเนี่ยเราสามารถทำการเชิญหรือว่าโปรโมทแอปได้ตามช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยกดเชิญทันทีนะครับมันก็จะแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทหรือว่าแนะนำต่อได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำถ้าเราไม่ทำการเชิญเพื่อนเราก็สามารถแลกเงินได้ปกติเหมือนเดิมไม่มีผลในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญนะครับในการถอนเงินเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของรหัสอ้างอิงของเราคือว่าเราสามารถใช้รหัสโค้ดนี้ในการแนะนำให้เขากรอกรหัสโค้ดของเราได้วิธีการรับ100เพชรนะครับต้องให้เขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำกรอกรหัสอ้างอิงทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนจากการเล่นเกมหรือว่าเว็บไซต์ของ Time War เราจะได้รับ100คะแนนและก็รับคะแนนได้โดยที่ไม่จำกัดเลยก็คือจะได้รับ 30% ของคะแนนของเพื่อนทั้งหมดนะครับอันนี้คือการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับสามารถไปทำเพิ่มเติมได้เลยต่อมาในส่วนของการ์ดนะครับผมตัวการ์ดเนี่ยก็คือเราจะได้รับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพเนาะเราสามารถสะสมการ์ดตรงนี้ในการเปิดกล่องในการรับเพชรเพิ่มได้นะครับผมก็ดูตรงนี้เลยนะครับว่าเรายังขาดอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอาหาร1นะครับขาดไป6รูปภาพแล้วก็เป็นรูปในเมืองนะครับขาดไปอีก2รูปภาพเราถึงจะเปิดกล่องได้แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงคู่กันเนี่ยขาดไปอีก2รูปเนาะถึงจะได้รับ50เพชรแล้วก็มาดูได้เลยนะครับประมาณนี้ต่อไปวิธีการเล่นเกมนะครับเล่นอย่างไรนะครับก็สังเกตตรงนี้จะมีรูปนะครับเป็นรูปภาพที่ยังขาดช่องว่างอยู่ในการเลือกนะครับแล้วก็มากดเลือกรูปภาพให้ถูกต้องนะครับผมว่ารูปเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็กดเลือกให้มันถูกนะครับผมก็สังเกตดูในรูปสี่เหลี่ยมเนาะว่ามันขาดอะไรไป แล้วก็กดเลือกให้มันถูกนะครับถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะขึ้นกากบาทแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมเลือกผิดไปเนาะต่อไปรูปสุดท้ายนะครับแล้วก็มาเลือกโอเคนะครับถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับคุณเพิ่งเปิดกล่องใหม่นะครับมันก็จะมีรูปภาพให้เราไปสะสมเพื่อที่จะทำการเปิดกล่องเพิ่มนะครับก็จะได้รับเพชรด้วยนะโอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับการเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับผมก็ทำตามแต่ละเมนูได้เลยถ้าหากว่าเราอยากจะมีคะแนนหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปกดเชิญเพื่อนได้นะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมอยากจะถอนที่รายการ200 บาทนะครับผมคะแนนเนี่ยขาดอีกแค่400 กว่าคะแนนน่าจะได้แล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet ให้ดูนะครับจำนวน 100 บาทนะครับผมใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจำนวน 100 บาทนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนใครที่สนใจในการหารายได้เสริมฟรีนะครับดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยเราดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ดูได้ในคลิปเลยนะครับจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งตามชื่อได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินนะครับผมแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า BuzzCash นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย แล้วก็ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าขั้นตอนวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรใช้อย่างไรนะครับดูได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลย ต่อมานะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนของการใช้งานเมนูแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่1นะครับเมนูบ้านนะครับผมด้านบนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของชื่อแอปนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของคะแนน แล้วก็จะเป็นการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะมีขั้นต่ำให้เราถอนนะครับอยู่ที่จำนวน 10 บาท ซึ่งมันถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น หากเราถอนเงินไปแล้วจำนวน 10 บาทเนี่ยมันจะถอนได้แค่ครั้งเดียวเนาะมันจะไม่สามารถถอนเพิ่มได้นะครับรายการต่อไปเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ 20 บาทถึง 500 บาทนะครับผมการถอนเงินนะครับถ้าเรายังไม่เคยถอนเลยนะครับยังไม่เข้าใจวิธีการกรอกรับเงินเนี่ยสามารถดูคลิปที่ 2 ด้านล่างคลิปนี้ได้เนาะจะมีคลิปที่ 2 แนบไว้ให้ การถอนเงินนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจก่อนการถอน เมื่อเรามีจำนวนเพชรหรือว่ามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยเดี๋ยวผมจะทำการกดแลกไปที่รายการ 50 บาทนะครับทั้งหมด 2 ครั้งเนาะก็กดไปแล้วก็กดถอนได้เลยเพราะว่าผมได้ทำการบันทึกเบอร์ wallet ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยถอนไปแล้ว เราไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำนะครับถอนไป 1 ครั้งแล้วนะ150 บาทนะครับผมตอนนี้นะครับก็ได้ทำการถอนเงินไปที่ 100 บาทเรียบร้อยนะครับซึ่งผมสามารถถอนเพิ่มได้อีก 20 บาทเนาะก็กดถอนเลยแล้วกันนะครับซึ่งถอนไปทั้งหมด 3 รายการนะครับรวมเป็น 120 บาทที่ทำการถอนไปนะต่อมานะครับเลื่อนลงมาดูที่ด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่าประวัติการเงินสำหรับประวัติการเงินตรงนี้นะครับผมก็ให้เรามาดูนะครับเราได้ทำการถอนไป 3 รายการเนาะก็ 52 รายการแล้วก็ 20 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดดูได้นะครับสำหรับยอดเงินที่เราทำการถอนไปก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับกากบาทปิดไปได้เลย ตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของยอดเงินที่เราทำการถอนไป 120 บาทนะครับก็ได้รับเข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลย ได้เงินปกติเหมือนเดิมนะครับจ่ายเงินเร็วมากๆนะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลย ต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับ ก็ตรงนี้จะมี 4 เมนูเนาะให้เราเริ่มตั้งแต่อันแรกนะครับ ก็มีเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับ ในส่วนของจอยเกมตรงนี้ก็จะมีตัวเกมเนี่ยให้เราเลือกติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา เราสามารถกดเลือกตัวเกมในการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลย เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็ให้เรามากดตรงคำว่า My Game ด้านบนตรงนี้จะมีคำว่า My Game อยู่ก็จะมีตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็เข้าไปเล่นในการทำคะแนนนะครับ ตัวที่2นะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของ CPX นะครับก็คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ ในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติม สายแบบสำรวจนะครับไม่น่าจะพลาดตรงนี้นะเพราะว่าสามารถทำในส่วนของคะแนนได้เยอะขึ้นนะครับก็ลองเข้ามาตอบเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มได้สำหรับการทำคะแนนนะครับอันที่3นะครับเว็บไซต์ของ Time War นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเพื่อสร้างรายได้เหมือนกันเนาะก็กดเข้าไปดูได้เลย ในส่วนของเว็บไซต์ Time War นะครับเราจะต้องทำการสมัครผ่านตัว Google ก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็กดสมัครตรงนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ Time War ได้เลยนะครับก็กดติ๊กถูกแก้ captcha ก่อนได้นะให้มันขึ้นติ๊กถูกนะครับผมเลือกให้ถูกต้องเนาะแล้วก็กดส่งนะครับแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบได้เลย การทำในส่วนของเว็บไซต์ Time War เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการคลิกเว็บไซต์โฆษณาตอบแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามนะครับรวมไปถึงการดาวน์โหลดแอปเกมในการทำภารกิจเนาะก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลยอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแอปเพิ่มเติมเพื่อรับรางวัลเงินสดนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปในเครือข่ายเดียวกันนะครับที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะแอปนี้เนี่ยทั้ง 3 แอปเนี่ยผมรีวิวให้หมดแล้วนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเพิ่มเติม ก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้ รูปแบบการเล่นการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับแอปนี้เลยเพราะว่าอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นเอง สถานะการถอนเงินของเราเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการแก้ไขแล้วก็คือเราเนี่ยได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วเนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเมนูที่ 2 ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญ หรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับ ในการเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ ตามความสะดวกความถนัดของแต่ละบุคคล การเชิญนะครับก็กดเชิญทันทีได้เลย แล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับ การแชร์นะครับก็อยู่ที่ของเราเองนะครับว่าเราชอบช่องทางไหนมากสุดนะครับ เป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลย แล้วการเชิญเพื่อนเราจะได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้รับ 1,000 ก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยกรอกรหัสโค้ดอ้างอิงของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยรับอย่างน้อย 1 คะแนนจากการเล่นเกมทำแบบสำรวจนะครับ แล้วก็เข้าใช้งานในส่วนของเว็บไซต์ Time War ได้รับมา 1 คะแนนเราได้รับทันที 1,000 คะแนนนะครับ และเรายังได้รับอีก 30% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับที่เพื่อนทำได้นะเขาก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งไอ้ 30% เนาะให้เรานะครับเป็นการทำภารกิจนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็สามารถถอนเงินได้นะก็ทั้งหมดการใช้งานมีแค่นี้เลยนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ต่อมานะครับเราเข้ามาดูในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับ ในส่วนของยอดเงินที่เราทำการแลกไปหรือว่าถอนเงินไปเนี่ยตามที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อนะครับว่ามันได้เงินจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูที่รายการในส่วนของบัญชี True Money Wallet เนาะว่ายอดเงินที่เราทำการถอนไป 120 บาทเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นรายการ 50 บาท 50 บาท แล้วก็ 20 บาทที่ได้ทำการถอนเงินจากแอปไปนั่นเองนะครับ ในวันที่ 6 เดือน 7 นะครับ เวลาก็ 14:20 น.ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ ใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ เล่นฟรี สมัครฟรี ไม่ต้องเสียเงินในการใช้งานนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินนะครับผมแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า BuzzCash นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย แล้วก็ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าขั้นตอนวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรใช้อย่างไรนะครับดูได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลย ต่อมานะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนของการใช้งานเมนูแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่1นะครับเมนูบ้านนะครับผมด้านบนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของชื่อแอปนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของคะแนน แล้วก็จะเป็นการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะมีขั้นต่ำให้เราถอนนะครับอยู่ที่จำนวน 10 บาท ซึ่งมันถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น หากเราถอนเงินไปแล้วจำนวน 10 บาทเนี่ยมันจะถอนได้แค่ครั้งเดียวเนาะมันจะไม่สามารถถอนเพิ่มได้นะครับรายการต่อไปเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ 20 บาทถึง 500 บาทนะครับผมการถอนเงินนะครับถ้าเรายังไม่เคยถอนเลยนะครับยังไม่เข้าใจวิธีการกรอกรับเงินเนี่ยสามารถดูคลิปที่ 2 ด้านล่างคลิปนี้ได้เนาะจะมีคลิปที่ 2 แนบไว้ให้ การถอนเงินนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจก่อนการถอน เมื่อเรามีจำนวนเพชรหรือว่ามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยเดี๋ยวผมจะทำการกดแลกไปที่รายการ 50 บาทครับทั้งหมด 2 ครั้งเนาะก็กดไปแล้วก็กดถอนได้เลยเพราะว่าผมได้ทำการบันทึกเบอร์ wallet ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยถอนไปแล้ว เราไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำนะครับถอนไป 1 ครั้งแล้วนะ150 บาทนะครับผมตอนนี้นะครับก็ได้ทำการถอนเงินไปที่ 100 บาทเรียบร้อยนะครับซึ่งผมสามารถถอนเพิ่มได้อีก 20 บาทเนาะก็กดถอนเลยแล้วกันนะครับซึ่งถอนไปทั้งหมด 3 รายการนะครับรวมเป็น 120 บาทที่ทำการถอนไปนะต่อมานะครับเลื่อนลงมาดูที่ด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่าประวัติการเงินสำหรับประวัติการเงินตรงนี้นะครับผมก็ให้เรามาดูนะครับเราได้ทำการถอนไป 3 รายการเนาะก็ 52 รายการแล้วก็ 20 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดดูได้นะครับสำหรับยอดเงินที่เราทำการถอนไปก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับกากบาทปิดไปได้เลย ตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของยอดเงินที่เราทำการถอนไป 120 บาทนะครับก็ได้รับเข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลย ได้เงินปกติเหมือนเดิมนะครับจ่ายเงินเร็วมากๆนะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลย ต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับ ก็ตรงนี้จะมี 4 เมนูเนาะให้เราเริ่มตั้งแต่อันแรกนะครับ ก็มีเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับ ในส่วนของจอยเกมตรงนี้ก็จะมีตัวเกมเนี่ยให้เราเลือกติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา เราสามารถกดเลือกตัวเกมในการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลย เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็ให้เรามากดตรงคำว่า My Game ด้านบนตรงนี้จะมีคำว่า My Game อยู่ก็จะมีตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็เข้าไปเล่นในการทำคะแนนนะครับ ตัวที่2นะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของ CPX นะครับก็คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ ในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติม สายแบบสำรวจนะครับไม่น่าจะพลาดตรงนี้นะเพราะว่าสามารถทำในส่วนของคะแนนได้เยอะขึ้นนะครับก็ลองเข้ามาตอบเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มได้สำหรับการทำคะแนนนะครับอันที่3นะครับเว็บไซต์ของ Time War นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเพื่อสร้างรายได้เหมือนกันเนาะก็กดเข้าไปดูได้เลย ในส่วนของเว็บไซต์ Time War นะครับเราจะต้องทำการสมัครผ่านตัว Google ก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็กดสมัครตรงนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ Time War ได้เลยนะครับก็กดติ๊กถูกแก้ captcha ก่อนได้นะให้มันขึ้นติ๊กถูกนะครับผมเลือกให้ถูกต้องเนาะแล้วก็กดส่งนะครับแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบได้เลย การทำในส่วนของเว็บไซต์ Time War เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการคลิกเว็บไซต์โฆษณาตอบแบบสำรวจ หรือว่า แบบสอบถามนะครับรวมไปถึงการดาวน์โหลดแอปเกมในการทำภารกิจเนาะก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลยอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแอปเพิ่มเติมเพื่อรับรางวัลเงินสดนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปในเครือข่ายเดียวกันนะครับที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะแอปนี้เนี่ยทั้ง3แอปเนี่ยผมรีวิวให้หมดแล้วนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเพิ่มเติมก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้รูปแบบการเล่นการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับแอปนี้เลยเพราะว่าอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นเองสถานะการถอนเงินของเราเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการแก้ไขแล้วก็คือเราเนี่ยได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วเนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเมนูที่2ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับในการเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของแต่ละบุคคลการเชิญนะครับก็กดเชิญทันทีได้เลยแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับการแชร์นะครับก็อยู่ที่ของเราเองนะครับว่าเราชอบช่องทางไหนมากสุดนะครับเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยแล้วการเชิญเพื่อนเราจะได้อย่างไรนะครับตรงนี้นะครับเราจะได้รับ 1,000 ก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยกรอกรหัสโค้ดอ้างอิงของเรานะครับจากนั้นเนี่ยรับอย่างน้อย1คะแนนจากการเล่นเกมทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็เข้าใช้งานในส่วนของเว็บไซต์ Time War ได้รับมา1คะแนนเราได้รับทันที 1,000 คะแนนนะครับและเรายังได้รับอีก 30% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับที่เพื่อนทำได้นะเขาก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งไอ้ 30% เนาะให้เรานะครับเป็นการทำภารกิจนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็สามารถถอนเงินได้นะก็ทั้งหมดการใช้งานมีแค่นี้เลยนะครับใช้งานไม่ยากนะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับต่อมานะครับเราเข้ามาดูในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับในส่วนของยอดเงินที่เราทำการแลกไปหรือว่าถอนเงินไปเนี่ยตามที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อนะครับว่ามันได้เงินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูที่รายการในส่วนของบัญชี True Money Wallet เนาะว่ายอดเงินที่เราทำการถอนไป120 บาทเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นรายการ50 บาท50 บาทแล้วก็20 บาทที่ได้ทำการถอนเงินจากแอปไปนั่นเองนะครับในวันที่6เดือน7นะครับเวลาก็ 14:20 น.ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีสมัครฟรีไม่ต้องเสียเงินในการใช้งานนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ